นี่คือวิธีพับผ้าที่ดูเรียบร้อยใช้พื้นที่น้อยและง่ายต่อการจัดเก็บ หนึ่ง วิธีพับถุงเท้า สอง วิธีพับกางเกงบ็อกเซอร์ สาม วิธีพับเสื้อยืดแขนสั้นอย่างรวดเร็ว สี่ วิธีพับกางเกงยีน ห้า วิธีพับผ้าเช็ดตัว หก วิธีพับเสื้อเชิ้ต เจ็ด วิธีพับเสื้อแขนยาว แปด วิธีพับเสื้อกันหนาว เก้า วิธีพับเสื้อโค้ท สิบ วิธีพับชุดนอน สิบเอ็ด วิธีพับผ้าขนหนูเป็นตุ๊กตา